รอบเดือนมาไม่ปกติ เวลา
วันนี้ผมไปเดาะบอลที่ตลาดนัด ช่วงเวลาห้าโมงถึงหกโมง มาดูซิว่าเราได้เงินกี่บาท ไปนับกันเลย หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยอุ้ย จะถึงพันแล้ว มาดูซิว่าเราจะถึงพันไหม หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อยแล้ว อีกร้อยเดียวครับ จะถึงพันแล้ว เรามาดูซิว่ามันจะถึงพันไหมสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ เก้าสิบห้า อืม หนึ่งพันแล้วครับ หนึ่งพันแล้ว เหลือแค่นี้นะ สองบาท สามบาท สี่บาท ห้าบาท หก เจ็ด แปด เก้า สิบบาทครับ สิบบาทแล้ว โอ้ หนึ่งพันสิบสี่บาทครับ วันนี้ โอ้ได้เยอะมากครับ หนึ่งพันสิบสี่บาท ดอกการดอกเปิดหมวกครั้งนี้ หมดเกลี้ยงเลยครับ ดูครับ หนึ่งพันสิบสี่บาท อยู่ที่นี่แหละครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย